จะลองถอนใช่ไหม
อืม
มีไหมเอาน้ำรดเฮ้ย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 
เดี๋ยว
ใช่ไหม
อืมใช่อืม
นี่ไงนี่ไง
เอาไป
นี่ไงทุกคน
ถือไป
อุ้ยแจ๋วมากเลยล้างน้ำหน่อยล้างน้ำ นี่คือหัวของสาคูนะคะที่ เราเอาไปต้มใส่เกลือทานกันทุกคนและนี่ก็คือ ต้นสาคูนะคะ โอ้วันนี้ดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสได้พาคุณผู้ชมมาชมค่ะ เคยทานกันหรือเปล่าเอ่ยนี่มีหัวด้วยนะจ๊ะ แต่มันต้องหัวโตกว่านี้อันนี้เป็นหัวอ่อนๆนะคะ เป็นต้นสาคูที่สถานีวิทยุของกำไลนะคะทุกคน เป็นครั้งแรกเลยที่กำไลมีโอกาสได้ ได้เห็นต้นสดๆแบบนี้นะคะแล้วก็ถอนให้ดูกันแบบจะๆเลยนะคะ นี่ค่ะต้นของเขา ต้นขนาดไหนที่ถอนต้นประมาณนี้เองนะคะ นี่ เมื่อตะกี้กำไลถอนต้นนี้ ต้นนี้ไม่มีหัวนะ <laughs> ฮะ
เอามาปลูกได้ เอามาย้ายปลูกเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอสย้ายไปปลูกตรงนู้นนะ
ในกระถางในกระถาง
พี่บอสกำลังรดน้ำ สารพัดต้นอยู่นะคะอันนี้เป็นต้นกระชายธรรมดานะคะต้นกระชาย อันนั้นก็ต้นสาคูเหมือนกันเดี๋ยวเอามาขยายพันธุ์เพิ่มเติมนะคะ หัวของสาคูทานได้นะทุกคนโอ้ เย็นชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ และชุ่มแฉะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมค่ะ